ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะคะ ปาปารัสซี่ได้เปิดเผยภาพหลักฐานนักแสดงสาวบุปผารุ่น เก้าสิบห้า วัย ยี่สิบสาม ปี ที่กำลังมาแรงในตอนนี้ พักอยู่ที่เดียวกันกับผู้กำกับชื่อดัง โดยมีภาพที่ทั้งสองคนนะคะ ทยอยออกมาจากที่พักไปทำงาน แล้วกลับมานอนค้างคืนที่เดียวกันค่ะในวันต่อมานะคะ ทั้งคู่ก็ออกเดินทางไปบ้านญาติด้วยกันค่ะ และในตอนเย็นทั้งคู่ก็เดินจับมือกันในที่ชุมชน และเรื่องรักๆใคร่ๆที่น่าสงสัยของพวกเขาก็ถูกเปิดเผยนะคะ มีรายงานว่าผู้กำกับคือว่านลี่หยาง ส่วนน้องผู้หญิงก็คือเหรินหมิ่นค่ะ โดยที่ว่านลี่หยางนะคะ ก็เป็นผู้กำกับซีรีส์เรื่องใหม่ของเหรินหมิ่น นั่นก็คือเรื่อง Shooting Star นะคะหลังจากที่ภาพถ่ายถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ ชาวเน็ตก็ไม่ได้สงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่แต่อย่างใดค่ะ เพราะดูจากภาพก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าก็ขอแสดงความยินดีกับความรักที่สดใสของทั้งคู่ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ